สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pong's Playground นะคะ
โอเคนะคะ ก็อย่างที่บอกกันไปก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือ DLC ของ Tekken 8 Summer นี้จะเป็นลิเดียนะคะ ซึ่งเป็นตัวละครจาก Tekken 7 Pass ปีหลักๆนะคะ ซึ่งเราอาจจะไม่มีโอกาสได้เล่นมาก่อน ตัวของลิเดียเนี่ยนะคะ เป็นประธานาธิบดีของประเทศโปแลนด์ แล้วก็ใช้ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นเทควันโดใช่ไหมคะ โดย DLC นี้เนี่ยนะคะ ออกมาเมื่อ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ แต่ว่าเราเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วเราอยู่ไทยนะคะ เราก็เลยเพิ่งมีโอกาสได้เล่นในอาทิตย์นี้นะคะ ถ้าจาก ตัวอย่าง DLC ของ Autumn ฤดูใบไม้ร่วงเนี่ย เราก็เห็นแล้วว่ามีเฮฮาชิมารวมไปถึง story ด้วยนะคะท่านั้นอันนี้เรา อุ้ยตกใจนะคะ อันนี้เราเข้าใจว่านะคะ น่าจะมีแค่ของ แค่ตัวละคร แล้วก็อาจจะมีของเพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีอย่างส่วนอื่นนะคะ อย่างตอนนี้ add-on content ที่ปลดล็อกแล้วนะคะ ก็จะมี Lidia Sobieski นะคะ แล้วก็ customize เล็กน้อยนะคะ มาดูของฟรีกันนิดนึงนะคะใน Tekken Shop นะคะ นี่นะคะ ก็จะมี ของใหม่นะคะ อย่างมาดูของลิเดียกันนะคะ ก็จะมี อะไรวะ Arm Aura Pack 7สีนะคะ แล้วก็มี Summer นะคะ ชุดเล็กๆน้อยๆนะคะ แว่นตากันแดดอะไรพวกนี้นะคะ ของผู้หญิงก็จะเป็นรองเท้าชุดว่ายน้ำนะคะ โอเค นะคะธีม Summer นะคะ อย่างอื่นไม่มีอะไรนะคะ Tekken Pass Season 2 นะคะ โอเค ขอแวบไปดู Customization นิดนึงนะคะ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างหรือเปล่านะคะ ของลีเดียนะคะ มา ชุดเทควันโดนะคะ โอเค ในส่วนของผมก็ไม่มี เพราะว่ายังไม่ได้ปลดล็อกอะไรนะคะ ก็จะไม่มีอะไรนะคะ ก็ทั่วไปนะคะ ตาปาก สี makeup face paint แทน โอเค เสื้อผ้านะคะ ก็จะมีพวก หมวกเหมิกอะไรนิดหน่อยนะคะ ไม่มีอะไรมาก full face card entire body นะคะ ก็จะมี ดูยังไงวะ นี่ลองใส่ อันนี้ก็แบบถอดเสื้อนะคะ อันนี้เป็นแบบ โอเค เป็นเสื้อแบบเกาะอกนะคะ อันนี้ก็เป็นชุดแบบประธานาธิบดีนิดนึงนะคะ อันนี้เหมือนกันนะคะ เป็นชุดแบบผูกเชือก อันนี้น่าจะเป็นธีมไซเบอร์ใช่ไหมคะ โอเค อ่าฮะ upper body ทั่วไปนะคะ ชุดนะคะ ก็จะเป็นสไตล์นี้นะคะ โอเคนะคะ ก็เหมือนตอน เอ็ดดี้กอร์โดนะคะ ที่ไม่มี story หรือ character episode นะคะ ไม่มีเนาะเหมือนกันนะคะ ไม่มี character episode มา นี่ดูฝั่งนี้นะคะลีเดียนะคะ Fighting Style เป็นคาราเต้สัญชาติโปแลนด์นะคะ Height 177 น้ำหนัก 67 นะคะ เราเจอกับใครดีล่ะ ด้วยความที่ไม่เคยเล่นเนี่ย ก็ไม่รู้ว่านางมี interaction กับใครนะ เดาว่าจินนะคะ เพราะว่าใครก็มี interaction กับจินนะคะ ลองเริ่มจาก medium ก่อนนะคะ มา กุโซ โอเค ว่าแต่มีฉากใหม่ไหมคะ อ๋อ อันนี้น่าจะฉากแล้วนึงนะคะ ทะเลนี่น่าจะฉากใหม่ไหมนะ ไม่คุ้นนะคะ นี่น่าจะฉากใหม่นะคะ รีซีไซรีสอร์ทนะคะ โอเค มีฉากใหม่ด้วยนะคะ ไม่ได้เล่น Tekken นานแล้วลืมหมดแล้วเนี่ย อ๋อ จะบอกว่าลืมวิธีเล่น Tekken ไปเลยนะคะ โอเค อันเมื่อกี้คือ <laughs> เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่ rage art อะลืมไปแล้วนะคะ เมื่อกี้ไม่ได้เนาะ หลุดกลาง โอเค โอเคนะคะ ทำไมมีลาวทรีด้วยล่ะ โอ้ย จินก็คือกันได้หมดเลยนะ ไม่ ไม่ เดี๋ยวนะ โอ้ โอเคนะคะ ค่อนข้างเก่งนะคะ อุ้ย โอ้โห อือหือโอ้กันได้แฮะ นี่แน่ อ๋อโอ้โอ้ อะอะ โอ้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  โอเคนะคะ ค่อนข้าง ท่าค่อนข้างเรียบง่ายอุ้ยท่าค่อนข้างเรียบง่ายดีนะคะ แต่ว่าค่อนข้างแรงใช้ได้เลยนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาจริงเราไม่รู้เลยว่าลิเดียนางมีปัญหากับใครใน Tekken 7 นะคะ เพราะว่า ลองเป็นนี่ไหม หรือนีน่า ลองวิกเตอร์แล้วกันอะ Very hard อุ้ยกลัวแล้ว กลัว อยากลอง rage art อะมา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  อ่ะ เอาตีฉันสิ โอ้ชิบหายแล้ว จะให้พี่เขา rage art ไง ไม่ให้พี่เขาฆ่าฉัน ตายไหมเนี่ย อุ๊ย ยังไม่ตาย เอามา rage art กันบ้างนะคะ <gasps> rage ไม่ทัน เอาใหม่ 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 โอ้ เกือบไม่รอดเหมือนกันนะ โอ้ ตอนนี้มืดตื้อๆละ โอ้ย พี่แม่งบักได้หมดเลยวะ โอเค ได้ไหมนะ ตายไหมนะ น่าจะไม่ตายนะคะ ว่าแล้วว่ามันไม่ตาย อูฟ เกือบไม่รอด <laughs> ตัวละครนี้เขาเกลียดกันกับใครบ้างคะ เพราะว่าเราอยากหาแบบ special dialogue แต่ว่าเราเจอแค่จินคนเดียวเองอะ เลน่าเหรอคะ อืม เอา hard แล้วหรือเราควรจะเล่น ultra hard ไว้ กลัวจัง โอ้ ฉากกับบทสนทนาก็คือไม่เข้ากันเลยนะ อ้ายลามาหลบไปลูก นี่มันอัลปาก้าหรือลามาอัลปาก้าสิอัลปาก้าหลบไปหนู ไม่น้องอัลปาก้าปิวไปแล้ว เออ อะไรกันวะเนี่ย โอ้ กระตุกกระตุก โอ้โอเคอยู่นะคะ รัวมาก จริงๆตัวละครนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เพราะว่า DLC นี้ยังไม่มี story เพิ่มนะคะ ก็วันนี้เราอาจจะพอแค่นี้ก่อนสำหรับ Tekken นะคะ เพราะว่าก็พามาดู DLC ทั้งหมดนะคะ ซึ่ง DLC นี้มีแค่ประมาณเท่านี้แหละค่ะ ก็อย่ามารอกันที DLC หน้าใบไม้ร่วงนะคะ เพราะว่าจะมีเฮฮาชิแล้วก็เนื้อเรื่องเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะคะ เพราะว่ายังไม่มีกำหนดออกของ DLC ใบไม้ร่วงนะคะ แล้วก็ส่วน DLC ฤดูหนาวยังไม่มีประกาศอะไรเลยนะคะ แล้วสำหรับ Tekken Season 2 ปีหน้าไม่รู้จะมีอะไรบ้างนะคะ ก็ต้องดูความคุ้มค่าก่อน เพราะว่าอย่างอันนี้เราซื้อ pass ปีแรกมาด้วยกันเลยเนาะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าพอ pass ปี 2 เราจะเป็นยังไงนะคะ ขอบคุณนะคะที่ชมกัน ก็เจอกันใหม่คราวหน้านะคะ แวะมาทักทายกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย